สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้แม่ชุชอบชวนนะคะ จะมาชวนเพื่อนๆปลูกน้ำเต้าค่ะ ต้นน้ำเต้า ฟังไม่ผิดนะคะเพื่อนๆ น้ำเต้าที่เป็น แต่ไม่ใช่น้ำเต้าปูปลานะคะ น้ำเต้าที่เป็นผักมาจากทางเมืองร้อนบ้านเรานั่นเองล่ะค่ะ นี่ต้น สูงๆแล้วแบบนี้ประมาณ น่าจะได้สักหนึ่งเมตรแล้วเนาะ ต้นที่เราจะมาลองปลูกตอนนี้ ความเป็นมาเป็นไปก็คือว่าชอบกินมากๆนะคะ น้ำเต้าแล้วก็ หาวิธีจะปลูกให้มันได้กิน แต่ว่าทำประสบความสำเร็จมา สามปีแล้วนะคะ ปีนี้เป็นปีที่สี่ค่ะ ที่จะลองและหวังว่า จะประสบความสำเร็จก็คือว่าได้กินลูกกินผลของมันนั่นเองละค่ะเพื่อนๆ เราจะเริ่มต้นของ ชีวิตจะปลูกน้ำเต้านะคะ ก็คือเริ่มต้นจากเพาะเม็ดน้ำเต้า จากในบ้านค่ะ อ ของปีนี้เราเพาะเม็ดตั้งแต่ ปลายปลายเดือนกุมภาเลยค่ะ แต่เพาะไว้ในบ้านนะคะ เพาะแล้วก็เลี้ยงดูต้นกล้าอยู่ในบ้าน เลี้ยงไปจนจนแบบว่า อากาศข้างนอกมันอุ่นพอสมควรนะคะ ข้างนอกนี่หมายถึงว่าไม่ได้ยกออกไปวางข้างนอกได้นะคะ เพราะว่ามันก็ยังหนาว อุ่นพอสมควรที่จะเอาออกไปวางไว้ในบ้านผัก พอเลี้ยงมาในบ้านสักพักหนึ่ง อนุบาลมาในบ้านสักพักหนึ่ง เราก็จะย้ายนะคะ ย้ายออกไปไว้ในบ้านผัก พอไปอยู่ในบ้านผักนะคะ ต้องต้องประมาณ สิ้นเดือนมาร์ชไปแล้วนะคะ เราจะย้ายไปไว้ในบ้านผัก ถึงเวลานั้นมันก็เหมือนกับอุ่นพอสมควร อยู่ในบ้านผักก็มันทนได้นะคะ เราก็ย้ายไปเปลี่ยนกระถางให้กระถางประมาณ ประมาณสี่ลิตรนะคะ จากจากที่เอามาจากในบ้านกระถางประมาณเล็กๆเราก็เอามาใส่กระถางสี่ลิตรข้างนอกแล้วก็เก็บในบ้านผักนะคะ แล้วก็เลี้ยงไปเรื่อยๆจนจนโตแบบที่เห็นเนี่ยค่ะ แล้วค่อยเอาออกมาปลูกข้างนอก อ่ะ เนี่ยเราปลูกเสร็จแล้วเราก็ต้องมัดมันขึ้นกับหลักแบบนี้ เพราะว่าวันนี้ก็ค่อนข้างจะลมแรงนะคะ ถ้าไม่มัดก็ลมพัดยอดอ่า หักหมดละค่ะ ก็ทำอย่างนี้เลยค่ะเนี่ยเราก็จะคอยมามัดมันอยู่เรื่อยๆนะคะ พอมันโตขึ้นเรื่อยๆเราก็จะคอยมามัดจัดมันให้มันให้มันไต่ขึ้นขึ้นค้างที่เราทำปักไว้เนี่ยค่ะ อ่ะพอเราเก็บไว้ในบ้านผักสักระยะหนึ่งมันก็ ปรับตัวกับอากาศเย็นอุณหภูมิที่เย็นนะคะ ข้างนอก หมายถึงนอกบ้านเรานะ ในบ้านมันมีแอร์อุ่นมันก็จะอุ่นกว่าในบ้านผักนะคะ บ้านผักเราไม่ได้ใส่เครื่องทำความอุ่นอะไรนะคะ ก็คือ อุณหภูมิกลางคืนยังไงก็อย่างนั้น แต่ว่ามันเป็นกระจกบางทีมันก็รู้สึกว่ามันจะอุ่นกว่าที่ไม่ได้อยู่ในบ้านผักเอาง่ายๆ แล้วก็เลี้ยงมันไปเรื่อยๆนะคะ ทุกปีก็จะทำอย่างนี้ผักหลายๆอย่างเราก็จะเก็บในบ้านผัก จนกว่าข้างนอกที่แปลงผักดินจะมีความอุ่น เราถึงจะย้ายผักออกจากบ้านผักออกมาปลูกข้างนอกนะคะ ตอนนี้เราย้ายมาฝั่งนี้นะคะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นอีกอีก สองกอสองกระถางค่ะ กระถางหนึ่งก็จะมีสองต้นนะคะ เราปีนี้เราปลูกสี่กระถาง กระถางละสองต้นนะคะ เราจะเอาเอาขี้ไก่เม็ด นะโรยข้างข้างก้นหลุมก่อน แล้วก็จะเอาต้นกล้าใส่ลงไป เราพยายามทำอย่างเงี้ยทุกปีมันก็เหมือนโอเคนะ เหมือนเหมือนน้ำเต้านี่ชอบปุ๋ยคอกนะคะ เหมือนว่า ถูกกันดีกับใส่ปุ๋ยขี้ไก่เม็ดนะคะ เพราะว่าที่นี่เราก็หาซื้อปุ๋ยขี้ไก่ธรรมดาธรรมดาทั่วไปไม่มีค่ะ ก็มีแต่ปุ๋ยขี้ไก่เม็ดเขามาขายแบบนี้เป็นถังๆ แล้วก็เราก็จะใช้อย่างนี้ก็ใส่ไม่เยอะ ใส่แค่รองก้นหลุม แล้วก็ช่วงที่มันออกดอกนะคะ เราก็จะมาใส่เพิ่มอีก มาโรยรอบๆกออีกครั้งหนึ่งนะคะ หลังจากนั้นก็คือรดน้ำรดน้ำคือชอบ ต้นน้ำเต้านี้จะชอบน้ำมากๆ สังเกตดูว่าที่เราปลูกปลูกมานะคะ ทุกครั้งทุกครั้งที่เราปลูกนะคะ มันก็จะชอบน้ำ ถ้าขาดน้ำเมื่อไหร่นะคะ ทนไม่ค่อยได้ ถ้าขาดน้ำแล้วจะเฉาทันทีทันใด เราก็เรียนรู้ไปเรื่อยๆ จริงๆชอบกินแต่อยู่เมืองไทยก็ไม่เคยปลูกนะคะ มีแต่ซื้อกิน ทีนี้มาอยู่ที่นี่หาซื้อกินก็ไม่มี ก็เลยต้องหาปลูกเอาเอง แต่โชคดีที่ว่ายังมีที่ดินนิดๆหน่อยๆ พอจะ ได้ปลูกผักสวนครัวนะคะ เราก็เลยพยายามปลูกทุกปี ไปเที่ยวเปิดหาความรู้ทางทาง สื่อทางเว็บไซต์อะไรอย่างนี้มา เยอะแยะละค่ะ ไม่ได้ว่าปลูกเองเป็นนะคะ เพราะว่ามันท้าทายนะคะ อากาศหนาวที่นี่อุณหภูมิไม่เหมือนบ้านเรา เราก็ไปค้นหาข้อมูลที่คนอื่นเขาอยู่กัน ต่างประเทศ เขาปลูกผักเมืองหนาวเมืองร้อนอะไรก็ว่าไปก็ไป ค้นดูของเขาแล้วก็เอามาลองทำดูนะคะ เพื่อนๆเราเราบอกตรงๆเราทำวิธีนี้ เพราะว่าอยากกินอยากกินผักไทย หลายๆอย่างเราก็จะทำหาค้นหาข้อมูลแบบนี้แล้วก็มาลองทำ เพราะว่าดีที่ว่ามีคนเขาทำ คลิปแล้วเขามีคนทำ YouTube ทำ Facebook แล้ว ชอบทำสวนเหมือนเรานี่แหละ เขาก็ลงคลิปเอาไว้ เราก็ไป ดูดีมากๆนะคะ แบบนี้เราก็มีแบ่งปันความรู้ซึ่งกันและกันเทคนิคคนนั้นคนนี้ เราชอบเราก็เอามาลอง เรา ก็ได้ผลบ้างไม่ได้ผลบ้าง อ่ะ มาตรงนี้เราก็จะมาปลูกซูชินี่นะคะ ซูชินี่เราปลูก ปีนี้ปลูกแค่สองกอ ถ้ามัน ส่วนมากมันจะออกลูกเยอะกินไม่ทัน สองกอนี้ก็กินไม่ทันนะคะ แต่ที่เราปลูกน้ำเต้าไปสี่กอนั้น แปดต้นนั้นเพราะว่าเราเผื่อ เผื่อมัน เผื่อมันไม่รอดเนาะ ปลูกตั้งแปดต้น ถ้ามัน มันไม่รอดทั้งหมดก็ให้มันรู้ไปสิ <laughs> คิดอย่างนี้คิดบวกค่ะ คิดบวก แต่ซูชินี่นี้ทุกปีก็จะปลูกแค่นี้ต้นหนึ่งหรือสองต้น แต่ก็กินไม่ค่อยทัน บางทีต้นเดียวนี้ออกลูกนี่เก็บวันเว้นวัน เก็บวันเว้นวันนะคะ มันเหมือนจะเป็นพืชที่ว่าคนแถวนี้ทางยุโรปเนี่ยเขาปลูกกันเยอะนะคะ เป็นผักที่เขาชอบปลูกกันเยอะนะคะ คนที่เนี่ย ฟังฟังดูหลายหลายประเทศเลยค่ะ เขาจะชอบปลูกซูชินี่กัน เราก็ว่ามันก็ปลูกง่าย แล้วก็ รสชาติก็อร่อยด้วยนะคะ ชอบกินอยู่ ชอบกินก็เลยเอามาปลูก นี้ก็เหมือนกันนะคะ ซูชินี่เราก็เลี้ยงในบ้านผัก อันนี้ไม่ได้เพาะอยู่ในบ้าน อันนี้เพาะในบ้านผัก เพาะเสร็จแล้ว อันนี้เขาจะทนหนาว ซูชินี่นี่จะทนหนาวได้ดีกว่า ได้ดีกว่าน้ำเต้านะคะ เพราะเขาเป็นพืชทาง คนนิยมปลูกทางยุโรป ทนหนาวได้ดีกว่า เพราะฉะนั้นเราก็เลยเพาะในบ้านผักเลยค่ะ แล้วก็ พอมันโตขนาดเนี้ย เนี่ยกำลังจะเริ่มออกดอกนะคะ เราก็เอาออกมาปลูกข้างนอก มันดีอย่างหนึ่งซูชินี่มันไม่เลื้อย มันไม่ได้เป็นเลื้อยไปนู่นนี่นั่นเหมือนฟักทองนะคะ มันเป็นพุ่มค่ะ มันเป็นกอ เป็นพุ่มอยู่ที่เดียว มันก็คือสูงมาแล้วก็จะแตกพุ่ม ก็ออกลูกไปเรื่อยๆตามข้ออย่างเงี้ย คือดูแลง่ายไม่ต้องได้ทำค้าง ก็ปัญหาของซูชินี่ก็คือ เอ่อ อีกหน่อยพอเลี้ยงไปเลี้ยงไปมันจะเป็นราขาวๆที่ใบ อันนี้เราก็ยังหาข้อมูลที่จะมาแก้ไขยัง ไม่ได้ก็ทนไปก่อน ทำไปก่อน แต่มันก็ออกลูกให้ได้กินอยู่นะคะ ทุกปีทุกปีมันก็ได้ผลอยู่ แต่ปีนี้เดี๋ยวมาลุ้นกันนะคะ เดี๋ยว เดี๋ยวเราจะคอยมาอัปเดตสวนผักของเรา สวนผักน้อยๆของเราให้เพื่อนๆดูเรื่อยๆนะคะ ในฤดูของที่เราปลูกผักนะคะ อ่ะ ตอนนี้ก็ปลูกเสร็จเรียบร้อย เดี๋ยวเราจะไปรดน้ำ เดี๋ยวให้ดูหน้าตานะคะ ว่าปลูกเสร็จแล้วหน้าตาเป็นยังไง วันนี้อากาศแบบดีมากๆ นี่ค่ะ เสร็จแล้วหน้าตาเป็นอย่างนี้ เราทำค้างแบบนี้นะคะ สวยงามค่ะ แดดอบอุ่น วันนี้คุยมาก็มากแล้วนานแล้วพอสมควรนะคะ ขอบคุณที่เข้ามาชมค่ะ สวัสดีค่ะ